ไปน้ำพญาเถื่อง
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่บ้านคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ว่าจะมา ชวนป้าแมวป้าน้อยเดินทางไปหานาคน้อยมื้อนี้เพื่อว่าจะไปถามไทยเบิงว่ามื้อใดสิพาพอเที่ยงไปเอาน้ำปูเจกเพราะว่าก็มี เอฟ ซี ได้หลายท่านครับบอกว่ายังเสื่อมันในตัวในตรงที่ศาลปูเจกอยู่ครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะไปก็จะมาติดตามตัวเลขนะคุณยายจะมาถามคุณยายสองเจ็ดศูนย์เมืองก่อนว่าคุณยายพุ่มเจ้าที่มาบอกบอถึงว่าอาจจะเข้าบ้างบ่เข้าบ้างรุดบ้างแต่ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะความฝันก็คือความฝันท่านใดชื่นชอบก็จังเอาครับบ่มักก็ให้ผ่านเนาะไปครับท่านผู้ชมเฮาไปฟังจากปากคุณยายสองเจ็ดศูนย์นำกันเลยเพราะว่ามื้อนี้ก็นั่งอยู่ที่บริเวณบ้านของคุณยายเป็นที่เรียบร้อยครับนี่บ่ด้านหลังเพิ่นจะตั้งเป็นศาล นะพอเที่ยงคิดว่าน่าจะบ่เกินวันพฤหัสนี่ครับเพิ่นจะอัญเชิญอัญเชิญปูปูมันขึ้นเป็นปูศรีสุโธปูใหญ่อยู่นี่ครับเนาะ วันนี้ครับวันพฤหัสนี่อาจจะมีตัวเด็ดๆฝากพี่ฝากน้องอีกเป็นไปได้ฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็ลองไปถามน้ำคุณยายสองเจ็ดศูนย์ว่าได้พุ่มเจ้าที่มาหาหรือบอหรือว่าฝันดีหรือบ่ดีเนาะไปครับไปฟังน้ำกันเลย
ยายเราไปวัดป่าคุณ
กราบสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับเนาะ ฝันบอกคุณยายคุณเมื่อนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ฝัน ค่ะอีดีฝันว่ายายเจ้าที่นี่ไปจุดธูปอยู่วัด กุศมิง
ยายเจ้าที
ยายเจ้าที่
มันไปจุดธูป
อืมขี่รถ ตาเถื่องแล้ววะ
เออบ่แม่นคุณยายไปเองบ่คะ
โบ
อ๋อเป็นคุณยายพระภูมิเจ้าที่
อ๋อ
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นคุณยายสองเจ็ดศูนย์ไปจุดธูปนะพระเจ้า
บ ยายนั่นดิ
โอ้คุณยายเจ้าที
ยาย จ้าคุณยายเจ้าที่
เอาเฮ็ดจังไดเพิ่นถึงได้ไปพุ่น
เห็นเห็นได้ยินพวกนี้แหละว่าว่าวัดป่ากูสิกูสิไปเบิงเราว่า
ครับ โอ้สิไปเบิ่ง
สิไปเบิงมันเป็นจังไดมันเป็น ตาอันเจริญอยู่บ่เราว่าอุ้ยเขาสั่งเราวะ
อ๋อ
เขาสั่งเขาสิเขาสิดังแห้งเด้ระวัง
โอ้วัดวัดนี่วันสาครับ
วัดนี่
วัดกุศมิงนี่วัดป่ากุศมิงนี่
กุศ วัดป่ากุศมิง
เพราะว่ายังผู้ใดไปขอก็ได้เนาะคุณยายเนาะแต่ว่าก็ตามจริงที่
ก็ได้ก็ได้ อืม
ผมไปเห็นนี่ก็แม่นอยู่ครับเพิ่นกำลังกำลังสร้าง
กำลังสั่ง
ครับ
นะขันบอกว่าคนหัวลูกสั่งแล้วพ่วมสั่ง ยายไปเบิง
อืม ครับ
ยายก็เลยไปจุดธูปน้ำเขาคนมา
อืม
จุดทั้งลุมพุ่นละจุด
เพิ่นไปน้ำไผ่ก่อคุณยาย
ไปน้ำพอเจ้านั่นละ
โอ้ไปแล้วผมนี่
อืมง่อยถ่ายยังวะ
โอ้ง่อยถ่ายโอ้เฮ็ดบาปคุณยายเนาะวันนี้เนาะพอเที่ยงบ่ฮู้จักเนาะ
อืม อืม บ่เด้อรถน้ำเด้อง่อย ง่อยถ่ายพอเทื่องแล้ววะ
อื
อืมไปน้ำเพิ่น
ม ครับ
อืมยายบ่นั่งทั้งหนายาย ง่อยอยู่ถ่ายแล้ววะ
โอ้ยหัวนางตั้งหนาว่าซั่น
ก็ไปจุดน้ำเขา
อ๋อ
แต่ว่ายายบ่บ่ได้เบิ่งของเขา เบิ่งเอาแตของยายถูกของยายแล้วว่า
โอ้เพิ่นจะเบิ่งแต่เฉพาะของเพิ่นจุด
เพิ่นว่าเฉพาะแต่ของเพิ่นจุด
อืม
สัตว์แห้งเพิ่น
ชัดแห้ง
อืมสามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
อืมร่องเมืองหลานเพิ่นว่าอืม
สามหนึ่งสองครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืม
โอ้เพิ่นไปจุดเพิ่นได้สามหนึ่งสอง
ไปจุดเอง ได้สามหนึ่งสอง
อืม
อืม กูกลับมาแล้วเพิ่นว่า กูจังกูมาบอกมึงเพิ่นว่ากูจุดแล้วเพิ่นเห็นืสัตว์อยู่เพิ่นว่า
อ ม อืม
อืม
สามหนึ่งสองครับท่านผู้ชมเป็นคุณยายพระพุ่มเจ้าที่ไปจุดธูปเสียงท่ายอยู่ที่ปูใหญ่หน้าค่าเทพสิทธิ์ครับผม
อืม อืม อืม
เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าจังสิแม่นบ่เป็นเป็นของปูใหญ่หรือปูปู
เพิ่นวางสิ ปูปูพญานาคทั้งลุมทั้ง
ปูพญานาคแม่นอยู่ครับ ปูใหญ่หน้าค่าเทพสิทธิ์
ปู่เทพนาคาประสิทธิ์
อืมนั่นล่ะ
ปู่นาคาเทพประสิทธิ์
นั่นล่ะ
ปูนาคาเทพสิทธิ์
ไปจุดตัวนั้น
ครับ
บ่ได้จุดอยู่เทิง
บ่แม่นปูบ่แม่นปูขั้นสมิงบ่แม่นปู
บ่บ่
ปูสมิง
บ่
อืม
อ๋อ
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
เพิ่นว่าเบิ่งแต่ของเพิ่นของผู้อื่นจุดกูก็บ่เบิ่งเพิ่นว่าจังซี่บ่
เบิ่ง ยายบ่ฮู้ ยายบ่ฮู้ของเขา
ก็คือ
อ๋อ
สรุปแล้วก็คือฝันว่า อั่น คุณยายพระภูมิเจ้าที่ไปวัดป่ากุดสมิง
อืม วัดป่ากุดสมิง
ไปนำ
ไป
ไปน้ำรถ
พอเที่ยง
ง่อยง่อยถ่ายรถพระเทืองไป
อืมเว้าอธิบายเพิ่นฟัง
อันไปจุดจุดธูปเสี่ยงทาย
อืม
อ๋อ
อืมแต่บ่นั่งทางหน้าแต่นั่งท้าย
เห็นเป็นตัวตัวใดนะคะ
โอ้หน้าเพิ่นก็บ่นั่ง
บ่
นึกง่อยถ่ายเลย
อืม
ง่อยท้าย
เห็นเป็นตัวใดนะคะ คุณยายธูปเสี่ยงทายในความฝันคุณยาย
กระโจเพิ่นบอก
สามหนึ่งสอง
อ๋อสามหนึ่งสอง
แมน
อืม
คุณยายคนนี้เป็นสามหนึ่งสอง สามหนึ่งสองแต่ว่าทะเบียนรถพอเที่ยงนี่
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชม
อืมอืม อืม
ฮะ มันออกว่าเป็นหนึ่งศูนย์ผมบอกนะนี่บอ
ยาก ยากตัว
มันจะเป็นศูนย์หนึ่ง
แต่กะบ่แน่โดนโดนเทื่ออาจจะมา
ศูนย์หนึ่งห้า พอเที่ยง จะเป็นศูนย์หนึ่งห้าก็ได้
ครับแม่นอยู่ศูนย์หนึ่งหาจังสี่เนาะคุณยายเนาะ
อืมใช่อืม อืม อืม
เนาะเนาะป่าเนาะ
คนคือเว้าคือ คนคือเว้าคือซาแท้เราไป
ก็สองเอาสามสามหนึ่งสองอะไรท่านผู้ชมเนาะ
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสองครับแต่ว่าพอเที่ยงไว้ฟังซื้อครับว่าคันเป็นทะเบียนรถของพอเที่ยงกะ
อืม
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์แต่พอเที่ยงนี่บอกตามตรงเห็นหลายล่ะครับบ่ออกง่ายๆครับเลขหนึ่งศูนย์นี่
หนึ่งศูนย์บอกบอกไปออก
ครับ แต่ว่าผมแม่ว่าให้เอาตามที่คุณยายเพิ่นไปจุดธูปนะว่าสั่นไปจุดแล้วเพิ่นก็มาบอกคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะ เพิ่นมาหาคุณยายเพิ่นว่าจังไดแน่
สองสามหนึ่งสอง
ทุกที่ทุกเวลา
บ่แม่นเพิ่นมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์เพิ่นว่าจังไดแน่
เอาเพิ่นก็มาโอ้ย กูย่านงวดนี้มัน ออกสองเจ็ดศูนย์อยู่เพิ่นว่าบาดนี้งวดนี้เพิ่นว่ากูไปจุดธูปมาเพิ่นว่า
โอ้งวดก่อนเพิ่นว่ากูยายมันออกสองเจ็ดศูนย์อยู่เพิ่นว่าจังซี่บ่
มันเห็นบอกมันออก
มันออกเจ็ดศูนย์น่ะเนาะ
อืม
บ่บอกให้ฟังแน่เนาะ
บาดนี้ก็ กูไปวัดนี่เขาเว้าเขาซาเขาลือกันน่ะเอาเหลือเพิ่นว่า
ครับ
กูไปเบิ่งก่อนนะเพิ่น
อื
เพิ่นก็ถือธูปไปนำ
ม ครับ
อืมธูปเสี่ยงโชค
ถูกเสียงท้าย
เสี่ยงทายน่ะ
ครับ
คะ
ว่า ก็ไป กูก็อุ้ยคนก็หลายเด้อเพิ่นว่า
ยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะพระอาจารย์สอนอะไร
กูก็ ไปจุดกูไปจุดอยู่ข้างบนได้กูไปหาพญานาคพา
อืมเพิ่นลงไปหาปูนาคาเลย
อืม ปูนาคาเลย
ครับ
อืม กูก็จุดโอ้ยขึ้นสัตว์แห้งเพิ่นว่า กูเขาก็ไปจุดหลายอยู่กูบ่ได้เบิ่งของเขาแล้วกูก็เบิ่งเอาแต่ของกู
<laughs> เนี่ยมันเป็นจุดขอของเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิเบิ่งของเพิ่นตัว
เพิ่นว่า เออเพิ่นขออืมเพิ่นก็เบิ่งเอาแต่ของเพิ่นโอ้ยสัตว์แห้งเด้อนางเพิ่นว่า
อืม
เราว่า ซื้อลองเบิ่ง
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
ครับ
อืม ลองเบิ่งอืม เพิ่นก็วางซั่น
อืม
ไปเสี่ยงทายไว้
ก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเห็นอย่างบ่ว่าจะเป็น พ่อเทืองยายบัวหรือว่าป้าแมวป้าน้อยลุงกอดมักจะไปวัดป่ากุดสมิงครับช่วงนี้เนาะ
อืม อืม อืม
เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยอยากไปนำคือว่าล่ะครับเพราะว่า
อืมเพิ่นได้ยินพวกเพิ่นได้ยินพวกนี้มาเว้ากันติล่ะอืม
ได้ได้ตัวดี
อ๋อแม่ว่าเพิ่นกลับมาเพิ่นก็มาสู่กันจังซี่บ่
เพิ่นมาโซกันจังซี่ติล่ะ
มานั่งโซกัน
อืม <coughs> ฮู้เบิด
โอ
ห้วยกู้ก็ไปนำทนตัว
เนาะ
มันคือ
<laughs>
อืม นั่งฟังแหล้วอืมคุยกันอืม
ว่าจะเพิ่นกลับมาเพิ่นก็สิสู้กันน่ะเนาะ
ฟัง เออมันเว้ากันมันคุยกันพุ่น กูก็ไปเบิ่งแล้วแล้ววะ
เออ
กูก็ต้องเห็นด้วยตากูเองแล้ววะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าตรงจุดนี้ก็แม่นอีครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงเบิ่งแล้วเป็นวัดป่าที่ น่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับหลายครับ เพราะว่าวัดป่านี่สามร้อยกว่าไร่ครับท่านผู้ชมอย่างที่พอเที่ยงเคยเดินทางไปแล้วไปถามกับชาวบ้านว่าจะเป็นหน้าน้ำหวาน หรือว่าคุณพ่อคณะกรรมการหรือว่า แม่ปัญญา
อืม
คุณหน้าปัญญาไม่แม่ปัญญาหรอกครับคุณหน้าปัญญาเนาะที่เพิ่นบอกให้ฟังเพิ่นเคยประสบมากับตัวเองว่าอยู่ที่วัดป่ากุศมิงนี่ จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คนเฮาขาดบ่ถึงครับผมก็ยังแท้ๆก็คือบางคนมาขอบนบานศาลกล่าวว่าอยากขายที่ได้มีที่ก็ปรากฏว่าก็ได้ขายบางคนมาขอโชคขอลาภก็ได้ยังงวดที่ผ่านมื้อวานนี่ครับพอเที่ยงไปกับป้าแมว
ขอห้าหน่อยก็ยังได้
เออ กับพอเที่ยงก็บ่ได้ว่าห้าน้อยหรอกครับบ่ได้ว่าเป็นอันนี้พอเที่ยงก็บอกว่าเป็นฉลากกินแบ่งของรัฐบาล
ถือ อ่า ขอเป็นเลขใหญ่ อืม
แต่ว่ากันมันก็มีหลายครั้งหลายคราวที่ป้าแมวไปเอางวดแรกคือกันครับท่านผู้ชมไปจุดให้ก็ข้ามไปตั้งประเทศก็ได้ครับท่านผู้ชมถึงกลับมาในจังกลับมาประเทศไทย
อืม อืม
เมื่อวานนี้ก็ตรง
แม่น
เขาเลขท้ายสามโตวตรงๆเลย
เป๊ะๆแมน
อืม
เก้าสองเจ็ด
อืม
แล้วก็หลังหลังหลังที่ก่อนที่พระเที่ยงมันเป็นหลังก่อนที่พระเที่ยงจะเดินทางไปพระเที่ยงก็ได้ยินคณะกรรมการหรือว่าชาวบ้านเพิ่นบอกว่ามีคนเคยมาขออยู่หันเนาะแอดมินไอเนาะคนเดินทางมาไกลเนาะป่าเนาะ ได้สี่งวดหางวดซ้อนครับ ท่านผู้ชมได้สี่งวดหางวดซ้อน ถึงว่าได้เป็นวัด
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีนั่นล่ะ
ป่าขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเป็น ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ล่ะกามีสิ่งที่ลี้ลับอยู่หันหลายครับผมเนาะ เอาไหมคุณยายเอาย่ำ
อืม
ตัวไหนก่อนที่คุณยายพระพุ่มเจ้าที่เพิ่นมาบอก
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสองเด้อครับท่านผู้ชมสามหนึ่งสอง สามหนึ่งสองนี่ก็จะตรงหลายหลักาล่องตัดตัดหมุนหมุนเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นสามหนึ่งหนึ่งสาม
อืม
สองสามสามสอง หนึ่งสองสองหนึ่งจังสี่ครับ
อืม แม่น อืม
เพราะบางครั้ง มันมาอยู่มันอาจจะบ่ตรงกันจังสี่ก็ได้ครับอาจจะมาสองตัวจังสี่ก็ได้มันก็
ลางเทื่อมันก็มาตรงลางเทื่อมันก็บ่ตรง
ขาดบางเทื่อก็อาจจะได้สองตัวจังสี่ก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
อืม แม่น
เอาตัดไปมันก็อาจจะมีโชคมีลาภกันกะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกะให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับ
อืม
เพราะว่าพอเที่ยงกับแอดมินไอช่องสตาร์ดา channel ครับช่องไอสตาร์นี่ก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผม แนวทางของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสองครับ เอาครับผมเนาะ
อืม
ก็ขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผมที่ให้ข้อมูลเนาะเพิ่นก็มาบอกเท่านั้นบอก
เท่านั้นอืม
บอกแค่เท่านั้นว่าเห็น
แค่นั้น
ไปเรียนไปน้ำ
อ้าวไปนำ
น้ำพอเที่ยง
พอเทื่องห้อยถ่ายรถพอเทื่องกูก็ไปแล้วกูได้ยินเขาคุยกันพุ่นว่ากูก็ไปเบิ่งแล้วกูกูก็เห็นด้วยตากูเองเด้กูจังเชื่อ
อืมคำว่าเห็นเขาเกิดจะบ่อยากเชื่อเนาะ
อืม บ่ บ่อยากเชื่อ
อ๋อ
อืม พูดแล้วก็ ลวงไปจุดพูนแล้วบ่ได้จุดข้างบนแล้วอืม
อืมแต่ว่า
ไปหาเพิ่นเลย
แต่ว่าตามจริงข้างล่างได้เพิ่นว่าแม่นกว่าเนาะเนาะป้าน้อยเนาะ
อืม อืมเห็นบ่
จะเป็นของฉลากกินแบ่งของรัฐบาล
ตากอดแปะ ไปจุด สองเถื่อเนาะ
ครับ
นี่เราได้ยังได้เจ็ดแปดเนาะ
ครับ
ก็ยายแม่ว่าย่อลงคือเก่า
อืม
กับคือหนึ่งสอง
ครับแม่นอยู่เมื่อวานนี่จุดกับพอเที่ยงกับอยู่หันล่ะครับคุณยายกับพอดี ผมนี่ล่ะอธิษฐานว่า ถ้าจะให้ลูกหลานอีหลีก็ให้เห็นชัดๆตรงๆ
มันสิเป็นลางบ่ จังหวะ คันสองตัวลางเด้
แม่นอยู่ครับคนสองตัวลาง
อืม
ถ้าจะให้เห็นถ้าจะให้อีหลีก็ให้เห็นชัดๆตรงๆ
อืม
ถ้าจะบ่ให้ก็ให้แตกออกหรือว่าทูบ
นั่นล่ะ
ล่มไปเลยว่าซั่น
นั่น
ก็ปรากฏว่าเห็นบ่
ก็แตกอีหลีว่าซั่นอืม
เลขออกมาตัวแรกก็แตกออกบ่เห็นเลยก็คล้ายๆว่า
อืมคือกันกับหนึ่งสอง
คาบคล้ายๆว่าให้แปดเจ็ดเจ็ดแปด
อืมบาทหนึ่งสองสิมาบนเด้อ
แต่ว่าก็จะแป๊วแป๊วอีกอยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ลุงก้อยไปจุดอีกอยู่
เออ
หามือหาเว้นก่อนเนาะเอาครับผมเนาะก็ขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผมที่ให้ข้อมูลครับผมราคาสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณ
อืม ใกล้มือก่อน ค่ะ อ่า
เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาชมในช่องสตาร์ดา channel
เออ
ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขทุกคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า ให้มันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับ
มานอืม
จดไว้เด้อครับท่านผู้ชมจดไว้อย่าจำกันจำนะมันลืม
แม่น
จดไว้ครับสามหนึ่งสอง
มันมันยังหลายมือ
สามหนึ่งสองเอาเนาะ
อืม อืม
ครับ